มณฑลทหารบกที่ 24 มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการดำเนินงานตามอุดมการณ์ของกองทัพบก เป็นหลักในการสร้างความมั่นคง เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน เพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขจากบทสัมภาษณ์ในการมอบงานนโยบาย การปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก มณฑลทหารบกที่ 24 บังคับบัญชากำลังประจำถิ่นของกองทัพบก ตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่ รวมทั้งการศาลทหาร การคดี และการเรือนจำ โดยได้มีการบริหารจัดการกำลังพล ยึดหลักการ Put the right man on the right job อีกทั้งมอบหมายงานให้เหมาะสมกับขีดความสามารถของบุคคล จัด unit school ภายในหน่วย โดยยึดหลักทุกคนต้องทำงานเป็นทีม และทำงานแทนกันได้ นอกจากนี้ หน่วยได้ปลุกจิตสำนึกที่ดี ให้เกิดแก่กำลังพลและครอบครัว โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม การดำเนินการองค์กรคุณธรรมต้นแบบของมณฑลทหารบกที่ 24 ได้ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันธำรงรักษาชาติด้วยการสืบสานวิถีวัฒนธรรม ส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวตระหนักรู้ในคุณธรรมที่พึงประสงค์ 4 ประการ คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา พร้อมร่วมแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในประเด็นปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ เป็นการปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่กำลังพลและครอบครัว สอดคล้องตามอัตลักษณ์มณฑลทหารบกที่ 24 ที่ว่า พอเพียง มีวินัย ใจบริการ ขั้นตอนการดำเนินการ คณะกรรมการดำเนินงานมณฑลทหารบกที่ 24 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ได้ดำเนินการร่วมกับกำลังพลในหน่วย ให้สามารถนำหลักคุณธรรมและจริยธรรม ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ก่อให้เกิดภาพสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของมณฑลทหารบกที่ 24 ซึ่งมุ่งหวังให้กำลังพลมีความสุขและสร้างจิตสำนึก เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ก่อให้เกิดความพึงพอใจแก่กำลังพล ครอบครัวและประชาชนทั่วไป โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ประกาศนโยบายนำองค์กรมุ่งสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง พร้อมแต่งตั้งผู้ประสานงานและคณะกรรมการองค์กรคุณธรรมต้นแบบ รวบรวมแนวทางการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง โดยรวบรวมข้อมูลที่มีในหน่วย ให้กำลังพลตอบแบบสอบถามความคิดเห็น เกี่ยวกับการมุ่งสู่มณฑลทหารบกที่ 24 องค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง เพื่อรวบรวมข้อเสนอแนะ จัดประชุมระดมความคิดเห็นร่วมกับกำลังพลในหน่วยกำหนดอัตลักษณ์มณฑลทหารบกที่ 24 ร่วมกัน พร้อมยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป คณะกรรมการดำเนินงาน ร่วมพบปะหน่วยงาน และกำลังพล เพื่อถ่ายทอดคอนเซปต์องค์กรคุณธรรม นำความพอเพียง และรับฟังข้อเสนอแนะที่ดีในการพัฒนาองค์กร มุ่งสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง หัวหน้าหน่วยงานร่วมประชาสัมพันธ์ และพูดคุยกับกำลังพล สร้างการรับรู้แนวคิดองค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง ประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภายนอกและภายใน ทราบถึงมณฑลทหารบกที่ 24 มุ่งสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียง โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ประกาศเจตนารมณ์ และอัตลักษณ์มณฑลทหารบกที่ 24 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ บริเวณหน้าค่ายประจักษ์ศิลปาคม ด้านหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติ บริเวณพุทธศาสนสถาน บริเวณด้านหน้ากองร้อยมณฑลทหารบกที่ 24 และภายในหน่วยงานทุกฝ่ายแผนก เพื่อสร้างการรับรู้ที่มีให้กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป ติดตามผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบนำความพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และภาพรวม ผลลัพธ์การดำเนินงานดังนี้ อัตลักษณ์ที่ 1 พอเพียง โดยมีโครงการที่ดำเนินการด้านความพอเพียงจำนวน 3 โครงการคือ โครงการทหารกับศาสตร์ของพระราชาในการพัฒนาประเทศ มณฑลทหารบกที่ 24 มณฑลทหารบกที่ 24 ดำเนินการปรับปรุงศูนย์การเรียนรู้ที่มีอยู่แต่เดิม ให้มีความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น และเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชา ค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัว ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน กำลังพลเข้ารับการอบรมเรื่องศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียง 100% และต่อยอดจนไปสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญให้กับประชาชนทั่วประเทศ โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายประจักษ์ศิลปาคม ดำเนินการอบรมทหารพันธุ์ดีมาอย่างต่อเนื่องให้กับกำลังพลทหาร ด้วยการส่งกำลังพลไปศึกษาดูงานยังศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย จากนั้นนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงหลักสูตรการอบรมให้เป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้อง และมีกิจกรรมที่ครอบคลุมวัตถุประสงค์ โดยมีคณะผู้บริหาร ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ และมูลนิธิชัยพัฒนา เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2562 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายประจักษ์ศิลปาคม โดยทรงพระราชทานเป็ดกบินบุรีจำนวน 120 ตัว และปลานิลจำนวน 50,000 ตัว และทรงมอบแนวทางดังนี้ โครงการทหารพันธุ์ดี เป็นประโยชน์แก่กำลังพลประจำการ และทหารกองประจำการ เมื่อปลดประจำการไปแล้ว ก็จะได้ความรู้ติดตัวกลับไปบ้าน เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ให้ความรู้แก่คนในชุมชนต่อไป ซึ่งมีจำนวนยอดทหารในแต่ละผลัดเข้าอบรมดังนี้ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของกำลังพล โดยร่วมกับการบูรณาการงานด้านสวัสดิการของหน่วย มณฑลทหารบกที่ 24 ได้ดำเนินการตามแผนงาน โดยได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินแผนงานตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือกำลังพลที่มีรายได้เหลือไม่ถึง 1 ใน 3 และมีเงินไม่ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 55 นาย หน่วยได้มีรูปแบบการบริหารจัดการหนี้สินกำลังพลของหน่วย เริ่มจากการคัดแยกกลุ่มเป้าหมาย ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินทุกเดือน ให้กำลังพลจัดทำบัญชีครัวเรือน จัดทำโครงการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพล และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ จากเดิม6%เหลือ5%อีกทั้งยังบูรณาการให้เกิดโครงการและผลลัพธ์ที่ดีแก่กำลังพล ได้แก่ โครงการอาหารกลางวันฟรีให้กับกำลังพล มอบทุนชีวิต มอบหมวก มอบเสื้อ โครงการอาหารว่างเช้าเพื่อบุตรหลาน โครงการน้ำดื่มสีประจักษ์ มอบทุนการศึกษาให้บุตร โครงการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ โครงการเลี้ยงปลาตะเพียนในบ่อดิน โครงการเลี้ยงปลาดุกในกระชัง โครงการเพาะเห็ด โครงการเลี้ยงเป็ดเทศ โครงการปลูกดอกดาวเรืองตัดดอก โครงการตลาดสวัสดิการ กลุ่มอาชีพแม่บ้าน โครงการอบรมทำปุ๋ย EM ชีวภาพ โครงการอบรมทำปุ๋ยไส้เดือน และโครงการสวนครัวหลังค่าย จากการดำเนินงานพบว่ามีกำลังพลกลุ่มมีรายได้น้อย รายได้ไม่ถึง1 ใน 3 ของเดือน หรือ 5,000 บาทต่อเดือน ลดลงทุกปีดังนี้ อัตลักษณ์ที่ 2 มีวินัย หน่วยได้สร้างความตระหนักแก่กำลังพล โดยได้มีการตรวจเครื่องแต่งกาย หลังจากการรวมแถวเคารพธงชาติในวันปฏิบัติการทุกเช้า และเคร่งครัดให้กำลังพลและครอบครัว สวมหมวกนิรภัยเมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ และรัดเข็มขัดนิรภัยเมื่อขับและนั่งภายในรถยนต์ ด้วยความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชา จึงให้กำลังพลเคร่งครัดและปฏิบัติตามทำนองคลองธรรม กฎหมาย ระเบียบ และวินัย ทั้งภายในและภายนอกหน่วย เพื่อความสงบสุข ความเรียบร้อย และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป อัตลักษณ์ที่ 3 ใจบริการ นโยบายการปฏิบัติงานมณฑลทหารบกที่ 24 คือ เป็นหนึ่งด้านการบริการ Be one of the service มณฑลทหารบกที่ 24 มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการบริการประชาชน ช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส โดยมีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมดังนี้สาธารณภัยมณฑลทหารบกที่
ศูนย์บรรเทา
24 คือหน่วยงานรับผิดชอบในภารกิจการช่วยเหลือประชาชนต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 2 จังหวัด คืออุดรธานี 20 อำเภอ และหนองคาย 9 อำเภอ การดำเนินงานในห้วงที่ผ่านมาดังนี้ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว แจกจ่ายผ้าห่มกันหนาว ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยหนาวจำนวน 2,569 ผืน รวมกับองคมนตรีและจังหวัด เสื้อกันหนาวจำนวน 40 ตัว ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมช่วยเหลือภัยแล้งจำนวน 22 ครั้ง คือช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคายจำนวน 113 เที่ยว ปริมาณน้ำ 819,000 ลิตร การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย จัดกำลังพลชุดช่าง ครัวสนาม ชุดหมอเดินเท้า และมอบถุงยังชีพ ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยจำนวน 40 หลังคาเรือน ในพื้นที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย มอบถุงยังชีพและเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ประสบอัคคีภัยจำนวน 8 หลังคาเรือน ในพื้นที่บ้านโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 24 หน่วยได้ให้ความสำคัญในการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการสร้างการรับรู้ ความเข้าใจให้กับประชาชนในผลงานของหน่วย ผลงานของรัฐบาล และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านช่องทางสื่อสารที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ได้แก่เว็บไซต์ Facebook Fanpage มณฑลทหารบกที่ 24 จำนวนข่าวที่เผยแพร่ 854 ครั้ง ปัจจุบันมีผู้ติดตามเพจจำนวน 14,355 คน และกดถูกใจเพจจำนวน 13,788 คน โครงการอบรมรณรงค์เสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ หน่วยได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ในการให้จัดชุดปฏิบัติการจิตวิทยา อบรมรณรงค์เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ หรือชุดขุนภักดี ลงพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานีและหนองคาย ในการทำความเข้าใจกับประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพบก โดยใช้ดนตรีเป็นสื่อ เพื่อเสริมสร้างความรักชาติ หวงแหนแผ่นดินเกิด สร้างการรับรู้นโยบายและผลงานของรัฐบาลให้กับประชาชน ซึ่งห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้จัดกิจกรรมไปแล้ว 17 ครั้ง มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 3,860 คน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 24 จัดตั้งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 24 อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประสานงานกับทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรม รวมถึงการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล กิจกรรมจิตอาสาที่เกิดขึ้นในทุกอำเภอของจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย ผ่านการรายงานทางกลุ่มไลน์จากเจ้าหน้าที่ประจำอำเภอ เพื่อเตรียมข้อมูลไว้สำหรับการใช้ประโยชน์ต่อไป สรุปกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โครงการป้องกันการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้เครือข่ายกตัญญูคลับ กองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วย จัดกิจกรรมอบรม โครงการปกป้องการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้เครือข่ายกตัญญูคลับ และกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายมวลชนในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา โดยเน้นการแสดงออกในเรื่องความสามัคคี ความเสียสละ และความเป็นผู้นำในการกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรื่องความรัก ความสามัคคี การแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันสำคัญของชาติ ความกตัญญูของเยาวชนคนไทยทั้งหลาย ต่อสถาบันหลัก 4 สถาบัน หรือ 4 เสาหลัก ได้แก่บิดามารดา คณาจารย์ ชาติ บรรพบุรุษ และสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งส่งเสริมการทำกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นประโยชน์ ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดอบรมให้กับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจำนวน 100 คน ณ ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาค่ายประจักษ์ศิลปาคม โครงการบริจาคโลหิตเพื่อชาติ จัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตสำรองที่จำเป็นต่อการรักษาพยาบาล ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี จำนวน 3 ครั้ง ปริมาณโลหิต 35,100 ซีซี จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของกำลังพลและครอบครัว เพื่อให้การบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามอัตลักษณ์ของเรา คือพอเพียง มีวินัย ใจบริการ ซึ่งมีกำลังพลที่ได้นำไปปฏิบัติและได้ผลลัพธ์ที่ดี ดังตัวอย่างต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจ่าสิบเอกหญิงเพียงพอกุดกลางบนนะคะ ตำแหน่งเสมียนอัยการศาลมทบ24ค่ะ
สิบเอกหญิงมาริวัลย์พิมพิสารนะคะ ตำแหน่งเสมียนพิมพ์ดีดฝ่ายสนับสนุนศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 24 ค่ะ
การเกษตรตรงนี้นะคะ ก็คือว่ามีความชอบส่วนตัวแล้วก็ ครอบครัวก็เป็นครอบครัวเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีพื้นฐานแล้วก็มีความรู้การเกษตรพอสมควร ประกอบกับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 นะคะ ได้ มีนโยบายให้กำลังพล ปลูกผักสวนครัวแล้วก็แบ่งพื้นที่ภายในค่ายให้กำลังพล ได้มาทำการเกษตรตรง
ค่ะ ผู้บังคับบัญชาก็ให้การสนับสนุนโดยให้ไปเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ของมณฑลทหารบกที่ 24 เนี่ยค่ะ ท่านก็เลยจัดสรรที่ดินให้สำหรับกำลังพลที่สนใจในการทำเกษตร ก็เลยได้มาแปลงหนึ่งก็ได้ปลูกผัก พืชผัก สวนครัวแล้วก็ปลูก ตอนนี้ก็ปลูกมะละกอไว้ค่ะ ส่วนแปลงข้างบ้านนี้ก็ทำเกษตรเล็กๆน้อยๆสำหรับมีผักสวนครัวในบ้านไว้ทานเสร็จก็แบ่งไปขายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอลดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเราใช้เวลาว่าง จากการทำงาน ตอนเย็นนะคะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ แล้วก็ครอบครัวเราสามารถลดรายจ่ายได้ด้วย จากที่เคยซื้อผักเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะ
อยากจะเพิ่มรายได้ ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่าคือเงินเดือนข้าราชการก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ก็เลยหารายได้อย่างอื่นมาเพิ่ม แล้วก็เลยเอาในสิ่งที่ตัวเอง เรียนรู้มา
ทำมา1 ปีแล้วค่ะ แล้วก็โดยได้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9นะคะ มาใช้ ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ในการทำเกษตรเจ้าหน้าที่ ที่ผ่านการอบรมตามโครงการทหารพันธุ์ดี ได้มาแนะนำถึงการปลูก การเตรียมดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถดำเนินการปลูกผักของเราไปได้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 มากนะคะ ที่ได้กรุณาแบ่งพื้นที่ให้ กำลังพลได้ มาทำการเกษตรได้ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ กับครอบครัวในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณผู้บังคับบัญชานะคะที่ ให้การสนับสนุนแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของกำลังพลชั้นผู้น้อยอะค่ะ เราเข้ามาจุดนี้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีพื้นที่ในการทำเกษตร แล้วก็ ไม่คิดว่าผู้บังคับบัญชาจะมีความเมตตาที่จัดสรรที่หรือให้โอกาสเราได้ทำแปลงเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้ดูแบบใหญ่โตมากแต่คือสำหรับคนคนหนึ่งแล้วมันดีใจค่ะมันภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจค่ะต้องขอบคุณท่าน ผู้บังคับบัญชา มากค่ะขอบคุณค่ะ